นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบหก และการประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้อง ณ กัวลาลัมเปอร์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย โดยในช่วงเช้าเป็นการประชุมแบบเต็มคณะและการประชุมแบบไม่เป็นทางการ นายกรัฐมนตรีเห็นว่าอาเซียนต้องประเมินยุทธศาสตร์ของตนเองอีกครั้ง เพื่อรับมือกับเศรษฐกิจโลกที่ผันผวน เพื่อให้อาเซียนยังคงมีบทบาทสำคัญที่น่าดึงดูดและแข่งขันได้อาเซียนต้องยืนหยัดเป็นเสียงเดียวกันในประเด็นสำคัญ และต้องปกป้องผลประโยชน์ร่วมกัน โดยเฉพาะแนวทางร่วมกันของอาเซียนต่อนโยบายภาษีของสหรัฐอเมริกาที่สร้างสรรค์และเป็นเอกภาพ โดยควรใช้ประโยชน์จากการทำข้อตกลงเขตการค้าเสรีหรือ เอฟ ที เอ ที่มีอยู่ให้เต็มที่ พิจารณาจัดทำ เอฟ ที เอ กับภาคีใหม่ๆ พร้อมสนับสนุนระบบการค้าพหุภาคีที่โปร่งใส เสรีและยุติธรรม นายกรัฐมนตรียังได้กล่าวถึงสถานการณ์เมียนมาในระหว่างการประชุมผู้นำอาเซียนอย่างไม่เป็นทางการ ย้ำว่าความร่วมมือของอาเซียนยังคงมีความสำคัญในการนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างสันติ โดยอาเซียนมีบทบาทสำคัญในการสร้างภูมิภาคที่สงบสุข มั่นคงและยั่งยืน โดยให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันใช้เวลาของความไม่แน่นอนนี้เป็นโอกาสในการนำพาอาเซียนไปข้างหน้าด้วยความเป็นเอกภาพและมุ่งมั่นในการรักษาบทบาทของอาเซียนในเวทีโลก ในช่วงบ่ายนายกรัฐมนตรีกล่าวถ้อยแถลงในการประชุมระหว่างผู้นำอาเซียนกับผู้แทนเยาวชนอาเซียนหรืออาเซียนยัง ย้ำว่าเยาวชนถือเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนอาเซียนไปข้างหน้า พร้อมเสนอสามแนวทางส่งเสริมพัฒนาและการมีส่วนร่วมของเยาวชนในอาเซียน ได้แก่การส่งเสริมบทบาทเชิงรุกของเยาวชนในการรับมือกับความท้าทายใหม่ๆ โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ยุคดิจิทัลควรลงทุนเพิ่มเติมในโครงการพัฒนาเยาวชน และต้องเตรียมความพร้อมของเยาวชนให้มีทักษะที่จำเป็นต่ออนาคต โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้พูดคุยกับผู้แทนเยาวชนอาเซียนที่เป็นผู้แทนจากประเทศไทย โดยได้ทักทายและพูดคุยอย่างเป็นกันเอง พร้อมชื่นชมความสามารถของเยาวชนไทยด้วย จากนั้นนายกรัฐมนตรีพร้อมผู้นำอาเซียน ร่วมพิธีลงนามปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ว่าด้วยอาเซียน สองพันสี่สิบห้า อนาคตร่วมกันของเรา ซึ่งจะใช้ขับเคลื่อนประชาคมอาเซียนในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า ครอบคลุมทั้งด้านการเมือง ความมั่นคง เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม เพื่อให้บรรลุความเป็นประชาคมอาเซียนที่เข้มแข็ง มีนวัตกรรม มีพลวัต และมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง